สวัสดีค่ะ พามาชมแม่หมูใกล้คลอด ท้องแก่แล้ว ไอ้นี่คลอด แม่นี่คลอด 13 ธันวาค่ะ อีกบ่กี่มื้อ เหมย เหมย เข้ามา นม 16 เต้า เหมยซานผสมป่า ใส่พ่อป่าค่ะ นอน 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 นอนแหละ มานับนมค่ะ 2 4 6 8 10 12 14 16 16 ได้กี่แต้มเนาะรอบนี้ รอบที่แรกได้ 9 ลูกออกมาลูกเขาหูตั้งเลยค่ะ ใส่พ่อป่า ป่าเผือก แม่นี่ก็ท้อง แม่ดำก็ท้อง แม่ขาวก็ท้อง เดี๋ยวฮอดมื้อคลอดจะพามาชมอีกทีค่ะ ว่าเขาจะได้กี่ตัวค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ